ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ KO Studio และวันนี้คุณก็มาอยู่ในเกม Call of Duty ในโหมดฟักทอง หรือว่าอัปเดตใหม่นั่นเองฮะ ซึ่งอัปเดตใหม่นี้ก็ครบ1ปีแล้วนะผมนะ Call of Duty 1ปีนะผมนะ ซึ่งก็มีกิจกรรมมากมายแล้วก็ โหมดใหม่ๆให้เล่นอย่างเช่นโหมดนี้ครับผมนะ โหมดอันนี้ผมก็อ่านชื่อไม่ได้แต่รู้ก็คือ มันเป็นโหมดเก็บฟักทองนะทุกคนนะ ซึ่ง โหมดเก็บฟักทองเนี่ยคือมันก็อันเดียวกับเก็บ dog tag เลยก็คือ ฝั่งไหนที่ฆ่าได้เยอะแล้วเก็บได้เยอะที่สุดที่ ฝั่งนั้นจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าเกิด มันจะ ซึ่งมันก็ดีนะ คือมันสำหรับคนที่แบบโอ้กูเป็นกับอะไรกับลิ้นกูเนี่ย สำหรับคนที่เก็บเลเวล Royal Pass นะผมนะสำหรับเลยนะ ก็ตอนนี้ก็มีปืนใหม่เข้ามาฮะเป็น USMG หรือว่า จะเรียกไงผมขอตั้งชื่อมันว่า Spectre ได้ไหมผมขอเรียกมันว่า Spectre ได้ไหม คือมันเป็นปืน Spectre คือมันจะ ค่อนข้างดีแต่ damage แล้วก็อัตราการลั่นกระสุนเนี่ยจะเร็วมาก อันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ แต่มันก็ Royal Pass season นี้ก็รู้สึกว่าจะปลดล็อกยากกันเหลือเกิน โอเค Let's go โอเคทุกคนเริ่ม team together กันเลย ทีม together มายิงไปฮะจังหวะนี้ ตายสักศพ ได้แต่ damage เฉย โอเคทีม super team เขาจะเล่นเป็นนะทุกคน จะเล่นเป็น เออ เยอะทีมชอบฝรั่ง เล่นไม่ได้ดูทีมฉันแต่ว่าทีมฉันว้าโดนขวานสับพี่น้อง ซ้ำอะไรนักหนาศพกูเนี่ย นี่ตายไปเฮ้ย ขวาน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 อ้าว ว่าจะเอามาเล่นซะหน่อยอยากรู้ว่าขวานมัน damage มันก็ เก็บไปครับพี่น้องฮ่า ปืนพกไล่ยิง ไล่ยิงปืนพกไล่ยิง ยังไงมึงปืนพกยิงเข้าไปเหยียดหยาม แตะ ไป ทุกคน โคตรดี จะให้ดูของแต่งนะ โอ้เก็บไปยิงปืน What the อ๋อพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เดี๋ยวขอขึ้นไปที่เงียบๆก่อนฮะ จะไปใช้ UAV ตรงนี้เลย คนเยอะดี เดียวไป ส่วนนิวเคลียร์แล้วก็ ตรงนี้เลย คนเยอะดี มันชุบเชี่ยว บ้างบ้างเมื่อกี้ผมเห็นคนใช้ปืน Spectre ด้วย ใครเรียก supply ไม่รู้รู้ก็คือขอหน่อยนะ ผมไม่มีใครเห็นผมเอา supply ใช่ไหม ไปเลยไปเลย อุ้ยมันไม่ทันด้วย เพื่อนไม่คุ้มกันให้ ไม่เป็นไรเพื่อนเรา ให้อภัยกันได้ เนี่ย โอ้มึงจะโทรมาทำไมเนี่ย Let's go ไปเจอ พี่อุ้มชอบผมนะ
Fuck you.
ให้มันโทรไปเลยทุกคน รำคาญเว้ย ระยะไกล200 เมตรโดนไปจังหวะนี้ ได้เก็บดอกแท็กฮะชนะแล้วแพ้นิดหน่อย เก็บ วัตตะอู มันเก็บชิวไว้ เก็บชิวไว้ อ๋อ เซฟปิ้งอยู่ โอ้ยเหี้ยหลังมึงก็ตามดีเหลือเกิน
<laughs> Yeah, boy.
ไปตรงนั้นเลย แล้วก็ เวลาใช้ UAV เราต้องใช้เป็นนะทุกคน ที่เราต้องใช้สมองด้วย เยี่ยมยอด ใช่แล้ว ไม่อยากจะบอกครับว่าฝีมือก็ไม่เก่งนะครับ ตรงนี้ครับผมนะสไลด์มาฮะ โผล่ไปมีคนวิ่งมาว่าแล้ว อย่าง sniper ยิงอ่านติดด้วย โอ้ my god MVP ตานี้ผมอยู่อันดับ3ว่ะ ไม่เป็นไร เนี่ย เค เออ เหนื่อย นี่ครับผมเลเวล 9 แล้ว นี่ครับผมปืน Spectre ไหนวะ เลเวล 21 อุ้ยเลยแล้ว นี่ฮะทุกคนปืน Spectre แล้วทุกคนหรือว่าปืนคริสของเราเองมันค่อนข้างเหมือนเดี๋ยวผมเอาไปดูในหน้าล็อบบี้ให้ นี่ฮะเดี๋ยวให้ดู ไปที่ส่วนของปืนแล้วก็เป็นปืน SMG นะทุกคน นี่ฮะ ดูความแม่นยำ เยี่ยม แต่ถ้าเราแต่งนิดหน่อยเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะโอเค ไม่พูดมากทำเพลงเดี๋ยวเราไป เล่นต่อกับตาที่2เลย ซึ่งเราจะไป map นี้กันนะทุกคน map สีเหลือง ซึ่งกูยังไม่ได้ดาวน์โหลดเย็ดแม่ง แพ้ไปทุกคนโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอเอาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Fucking round out your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was end up feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You're starting it, now I'm in a month. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be your bed. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now.